ฝันว่าทาเล็บสีแดง ฝันว่าทาเล็บสีแดงทำนายว่า ช่วงนี้ดวงด้านการเสี่ยงโชคของคุณกำลังมา ดวงกำลังดี แต่ให้ระวังของรักของหวงของคุณจะสูญหาย การงาน งานที่ทำอยู่ในช่วงนี้ จะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดี คิดหน้าคิดหลังก่อนลงมือทำเสมอ มีสติให้มั่น เพราะช่วงนี้ทำอะไรก็จะติดติดขัดขัด แต่จะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ การเงิน ช่วงนี้ควรประหยัด คิดก่อนใช้เงินเสมอ อะไรสมควรจ่าย หรืออะไรที่ไม่สมควรจ่าย หากคุณฟุ่มเฟือย การเงินของคุณจะขาดสภาพคล่องอย่างแน่นอน ความรัก คนโสดช่วงนี้ให้ใจเย็นก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกใจ แต่อีกไม่นานจะมีคนแนะนำให้คุณรู้จักกับคนที่คุณอาจจะถูกใจ ซึ่งเขาคนนั้นจะมีอายุมากกว่าคุณ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดี อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยหรือตัดสินใจอะไร เพราะจะทำให้เกิดเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน และอาจทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ ช่วงนี้ให้ระวังใจของตัวคุณเองนะคะ เพราะอาจจะไปข้องแวะหรือชอบคนที่มีเจ้าของจนทำให้มีปัญหาตามมา เลขนำโชค 1 6 7 9 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ